เราจะไปรับสาวสวยนะครับในวงการบิ๊กไบค์พร้อมเปย์บอกเลย
จริงก็แบบคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้ว่าจริงๆล่าทำอะไร
ครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น touch screen เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ
อืม
mood light
อันนี้สตาร์ทแล้วเหรอ
สตาร์ทแล้ว
อันนี้สตาร์ทแล้วนะครับ
เฮ้ยมันเงียบ
เงียบมาก
เงียบมาก
ดูปั๊บเดียวร้อยเลย
เออ
เออ
จริงแล้วมันคู่ควรกับเรามากเลยใช่ไหม
ถูก
แล้วก็เดี๋ยวพี่ทำตาม
เราต้องการลดเราต้องการลด
โอเคโอเคโอเค ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ตาหนวดมีกล้องนะครับผมติวดิวดิวดิวอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะกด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 ยังกดยังกด sub ให้หน่อยนะฮะกดแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์แล้วก็กดไลค์กันให้ด้วยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมแล้วในวันนี้นะฮะ เราก็มารถยนต์นะแปลกๆนิดนึง เราจะไปรับสาวสวยนะครับในวงการบิ๊กไบค์นะครับนั่นก็คือน้องดาร่าครับผมฝากกดติดตามช่องน้องดาร่ากันด้วยนะครับน้องเขาก็ทำช่อง YouTube เหมือนกันนะและในวันนี้นะคุณผู้ชมผมก็จะรับน้องดาร่าเนี่ยไปลอง MINI Cooper นะครับเป็นตัวไฟฟ้านะครับไปลองขับไปลอง test ด้วยกันถ้าน้องดาร่าชอบเนี่ยผมซื้อให้เลยเออผมซื้อ MINI ให้เลย ถ้าน้องดาร่าชอบนะไม่แพง อืมไม่แพงสำหรับผมพร้อมเปย์บอกเลยผมมากับสุลต่านนะฮะข้างหลังนะฮะสุลต่านแฟรงค์นะครับฝากกดไลค์นะครับกดติดตามน้องแฟรงค์ผมด้วยนะฮะไม่มีช่องนะครับเจ้าของรถอาพิเลียเทพเจ้าสามตานะฮะประเด็นคือตอนนี้ยังวนหาบ้านน้องไม่เจอเลยนะโทรไปยังไม่รับสายนะสงสัยจะแต่งตัวอยู่ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็รอน้องดาร่าลงมากันนะ สำหรับ เอฟ ซี นะฮะใครที่ติดตามน้องดาร่าอยู่นะครับถ้าอยากให้ถามเกี่ยวกับอะไรหรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับน้องนะฮะพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการ collab กับน้องดาร่าอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปหน้านะฮะก็เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมได้เอาคำถามใต้คลิปนี้เนี่ยไปถามน้องให้นะครับ มาแล้วนะฮะมาแล้วนะฮะน้องอาจจะตกใจนิดหนึ่งเพราะเราไม่ได้แจ้งว่ามีสมาชิกมาเพิ่มสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอามาเลยมาพอดีมีน้องมาด้วยอีกคนหนึ่ง
อ๋อสวัสดีค่ะ
ทานข้าวหรือยังเอ่ย
ทาน ทานขนมปังมาแล้วค่ะ
อ๋อไม่เจอกันนานเลยนะครับน้องดาร่า
ใช่ เราไม่เจอกันมาประมาณ
หลายเดือนเลย <laughs> หลายเดือนเลยช่วงนี้เป็นไงมั่งทำอะไรอยู่
ช่วงนี้ ทำอะไรอยู่เหรอก็ทำงานเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะได้รับผลกระทบนิดหน่อยเพราะว่า
อืม อ่า
เพราะว่าร้านมีร้านอาหารด้วยไงแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องปิดใช่ไหม
อ๋อ ร้านร้านอะไรนะฮะฝากฝากไว้เลยครับฝาก
เขียวไข่กานะคะตอนนี้มีในกรุงเทพมีสองสาขานะคะที่
เคียวไข่กา
นักนิวาสนะคะลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็ที่ลาสานแต่ว่าตอนนี้ปิดก็ Delivery อย่างเดียว
อร่อยมากครับคุณผู้ชมครับ
ได้เคยกินเหล้าพี่ <laughs> ก็ดูร้านอาหารแล้วก็มีธุรกิจของตัวเองด้วยค่ะจริงๆก็แบบคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้ว่าจริงๆล่าทำอะไรอะไรเงี้ย
ยังครับ อืม อื ม
เพราะว่าก็เห็นแค่ขี่มอเตอร์ไซค์
อ่าใช่ส่วนใหญ่พี่เห็นจะขี่มอเตอร์ไซค์แบบไปของค่ายโน้นค่ายนี้ให้ไปช่วยรีวิวใช่ไหม
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม อ่า ก็ด้วยค่ะส่วนหนึ่งก็คือเพราะว่าล่าเป็น test rider สำหรับผู้หญิงใช่ไหมบางคนเขาแบบอย่างรถเข้าประเทศไทยมาก็
อ่าใช่ครับ
อาจจะ มีผู้ชายเอาไปรีวิวเยอะแล้วแล้วแบบว่าอยากจะรู้ว่าผู้หญิงขี่เป็นยังไงเหมาะสำหรับผู้หญิงไทยไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะให้เราไป
อ่า อืม
ทดลองดู
อืมฮึอืมฮึ
ค่ะ เราน่าจะใกล้ถึงแล้ว
อ่าตอนนี้เราใกล้ถึงนะอันนี้เขาเรียกแถวเอกมัย
เอกมัย
ศูนย์ MilleniumAuto นะฮะเป็นศูนย์ MINI นะฮะเคยมาไหม
เคยมานั่งเล่นข้างๆกัน
อ๋อ
เราอยู่ที่ศูนย์ MINI Cooper MilleniumAuto เอกมัยค่ะ
โอเคชื่อโคตรยาวเลยโอเคโอเคไปร้อนร้อนเข้าข้างในดีกว่า
โอเคเข้าข้างในกันดีกว่าไป
โอเคไป
เจอแล้วค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี ส
ะ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับ
วัสดีครับพี่บุญครับสวัสดีครับพี่ โอเค
วันนี้มาถึง
วันนี้วันนี้รบกวนด้วยนะพี่นะ
ได้เลยครับ ซึ่งก็ที่นี่เป็นเอ่อต้องบอกว่าเป็นโลกของ MINI เลยแล้วกัน
อืม
เพราะว่าที่นี่เป็นสาขาแรกนะครับของ
ค่ะ
MilleniumAuto ที่เราเปิดมากว่า สิบเก้า ปี
อืม
นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามีรถให้เลือกมากมายทุกโมเดลเลย
อืม ใหญ่ใหญ่ที่สุดในประเทศเหรอพี่
เออจริงๆ โชว์รูมนี้เมื่อปีประมาณ สองพันเจ็ด เป็นโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
โอ
โอ
อ่า
้
้
ที่สุดในโลก
ในโลก
เป็นเป็น
นะ
เลยฮะ
เป็นโชว์รูม MINI ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะคะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ใน
ใช่
อ๋อ
โลก
ใช่
เออหลุดเฟรม
นะคะ
ใช่ครับ
หลุดเฟรมโทษที
เคยเคย
อ่าอ่าอ่า
นะครับเคยโอเค เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวพาชม
อ๋อ
Product นะครับตัวตัวที่เป็นไฮไลท์เลยก่อนดีกว่านะครับ
อ่า พาเข้าสู่โลกของ MINI หน่อยพี่
โลกของ MINI
ได้เลยครับ ซึ่งในนี้ครับเราก็มีการโชว์รถนะครับเกือบทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นรถที่เป็น ดี เอ็น เอ ที่เป็น Racing นะครับ ก็คือ John Cooper Works เอกลักษณ์เด่นก็คือรถ สาม ประตูนั่นเอง
ราคาเท่าไหร่พี่
ราคาเริ่มต้นที่สามล้านสามครับ
โอ้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ประมาณสามล้านสาม
วันนี้วันนี้ถ้าดาร่า
อาอยู่
test แล้วชอบซื้อเลยมิ
คัน
จัด
นิเนี่ย
ไหนแพงที่สุดคะ
เลยนะครับ
เออ
คันที่แพงที่สุดก็จะเป็นทาง John Cooper Works ที่เป็นรถเอ่อ เอส เอ วี ของเรา
ไหนอันนี้คือแพงที่สุดเหรอพี่
ครับเป็นรุ่น Countryman แพงกว่าต้องบอกว่าแพงกว่าแต่จริงๆมีแพงกว่านี้อีก
อันนี้ อ๋อแพงกว่า อ๋อมีแพงกว่านี้อีก
แต่ว่าขายไปหมดแล้ว แพงที่สุดจะเป็นรถเอ่อ
อ๋อ
John Cooper Works ที่เป็น จี พี เป็นกลางปีเอ่อรุ่นเวอร์ชันที่ สาม ราคาอยู่สี่
อืม
ล้านกว่าบาท
อ๋อ
ขายไปหมดแล้วครับ มีอยู่แค่สามสิบคันในประเทศไทย
อืม
เรียบไปหมดแล้วนะครับคันนี้ก็เป็น
ครับครับ
John Cooper Works นะครับ ซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย
อ๋อสี่ล้อ
นะครับมากับแรงม้า สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า
อืมอืม
แต่จริงๆต้องบอกว่าตัวนี้เขามีให้เลือกถึง สอง เครื่องยนต์
อ
ตัวที่พีคที่สุดคือ
ืม
สามร้อยหก แรงม้า คิดดูนะรถคันไม่ใหญ่นะครับ
อืม
อ่าคันไม่ใหญ่มากน้ำหนักก็ไม่เยอะ แต่ว่ามีเครื่องประมาณ สามร้อยหก แรงม้าเนี่ย
อื
ก็คือศูนย์ถึงร้อยนี่ก็คืออยู่ราวๆห้าวิ
ม อืม
นะครับ ก็ใกล้เคียงกับซูเปอร์คาร์เลยนะครับ
อืม
ทีนี้เดี๋ยวเรามีไฮไลท์ครับวันนี้ นะครับ ในโชว์รูมเนี่ยเราก็จะมีรถที่โชว์หลักๆเลย อันนี้ก็เป็น ห้า ประตู นะครับ เป็น MINI ที่ไม่ผลิตแล้ว
อ
นะครับ เราเรียกว่า
ืม
MINI เอ่อ hatch five door โดยปกติเนี่ย
อืม
MINI มันจะมีแค่ สาม ประตู
ครับครับ
นะครับ แต่คันนี้ก็จะเป็นพิเศษครับ มี ห้า ประตู เพื่อจะตอบโจทย์คนที่เขามีครอบครัว แต่ยังไงก็คือยังรัก
อืม
MINI อยู่ เป็นอีกตัวหนึ่งที่บอกเลยว่า
ครับครับ
MINI เป็นไฮไลท์เหมือนกันครับ ก็คือรุ่น Clubman
อืม
จริงๆ รถ Clubman เนี่ยมีมาตั้งแต่ในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้ว
อืม
นะครับ เอกลักษณ์ของเขาก็คือการเปิดประตูแบบนี้ครับ
อ๋อมันไม่ได้เปิดขึ้นนะคุณผู้
อ่าเราเรียกว่า split door นะครับ
ชม
นี่
อืม
ซึ่งเราสามารถที่จะโหลดของได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็เป็นประตูแบบถ้าภาษาไทยเขาเรียกประตูแบบตู้กับข้าว
อืมครับครับครับ
นะครับแต่ถ้าคนอังกฤษเขาเรียกว่า split door
อืม
นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ MINI รุ่นนี้ แล้วรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ตกแต่งนะครับ
อืม
เป็นรถ John Cooper Works เหมือนกัน
อืม
นะครับ ก็จะเป็น Racing Line แหละพูดง่ายๆนะครับ ราคาก็ประมาณ สาม ล้านกลางๆ ดาร่ามาเนี่ยต้องเป็นอะไรที่ใหม่กว่านั้น
อ่าวันนี้เตรียมทีเด็ดไว้ให้แล้ว
ทีเด็ดอีกแล้วเหรอ
ถ้าชอบก็จัดไป
คือในยุคนี้เนี่ยทุกคนอาจจะทราบว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมีส่วนสำคัญแล้วนะครับในการช่วยลดมลพิษ
อ่าฮะ ครับ
ในการช่วยทำให้การขับขี่เนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายขึ้น
อืม
นะครับต่อวันวันนี้ MINI ครับเป็นตัวแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มอย่างด้านหน้าก่อนดีกว่า
อันนี้มันเป็นรุ่นอะไรพี่
คันนี้เป็นรุ่นชื่อว่า Cooper เอส อี นะครับ
Cooper เอส อี
Cooper เนี่ยครับธรรมดาเนี่ยเป็น Cooper S นะครับแต่เราเติม
อ่าฮะ
E เข้าไปก็คือ Electric ตามคอนเซปต์ก็คือเครื่องยนต์เนี่ยถูก เอาออกหมดเลยนะครับรถคันนี้ไม่มีเครื่องยนต์แล้วนะครับ
เครื่องยนต์ อันนี้มีแต่ตัวรถกับล้อนะฮะตอนนี้
เอาไม่ใช่ครับมีไฟหน้าด้วยเอ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อ
นะครับ ก็เครื่องยนต์ถูกเปลี่ยนเป็น มอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีถังน้ำมันไม่มีอะไรเลยพี่
นะครับ ถังน้ำมันไม่มีแล้วนะครับ
อ้าวเหรอ
นะครับ แต่ว่ายังมีฝาเปิดเหมือนถังน้ำมันอยู่ แต่จะเปลี่ยนเป็นปลั๊ก charger แทน
อ๋อ
นะครับ การใช้น้ำมันเนี่ยค่าใช้จ่ายต่อกิโลก็ประมาณสักสามบาท เอาง่ายๆเลยเฉลี่ยนะรถกินน้ำมันรถประหยัดประมาณ
อืม
สองถึงสาม บาทต่อกิโลเมตรนะครับ
อืม
แต่ว่ารถ MINI เนี่ยคันนี้เนี่ยถ้าเราชาร์จในช่วงที่เป็นช่วงที่ไฟจะถูกที่สุดนะฮะ ซึ่งเราสามารถตั้งเวลาชาร์จได้ตอนกลางคืนเนี่ยค่าใช้จ่ายตกอยู่ที่กิโลละประมาณ ศูนย์จุดแปด บาทเท่านั้นเอง
อื
นั่นหมายความว่าคุณประหยัดไปประมาณสัก
ม
สามร้อยเปอร์เซ็นต์สองร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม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 
นะครับแล้วก็เรื่องของ maintenance นะครับ รถคันนี้พอไม่มีน้ำมันแล้ว ไม่ต้องเติมน้ำมัน
อืม อืม
นะครับ ไม่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง
อืม
นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนหัวเทียน
แล้วแล้วมันมันต้องดูบำรุงเรื่องอะไรมั้งครับพี่
คือมันจะต้องดูบำรุงรักษาก็คือเรื่องยางเรื่องระบบเบรกยังเหมือนเดิม
แค่นั้นเอง
โช้คอัพนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าก็ถามว่ามีอายุการใช้งานไหมมี
อ่าฮะ
ค่อนข้างยาวนานรถคันนี้มากับตัว warranty ก็คือ สี่ ปี
สี่ปีสำหรับไอตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนรถ
นะครับแล้วก็ อ่ามอเตอร์ขับเคลื่อนรวมถึงการบำรุงรักษาด้วยนะครับซึ่งซึ่งทาง
อ๋อ อ๋อ โอเค
MINI เนี่ยเราเรียกว่า เอ็ม เอส ไอ
อืม
ก็คือ MINI Service Inclusive นะครับ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันตัวแบตเตอรี่ครับ รับประกัน แปด ปี
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ได้เลยแปดคือจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นรถที่เป็น MINI Electric นะครับ
อ่าอ่าอ่าดูยังไง
จุดเด่นเลยก็คือตัวโลโก้ที่เป็น S เนี่ย มันจะเป็นสีเหลือง
อืม ตัวนี้อะพี่อ๋อมันจะเป็นสีนี้นะฮะคุณผู้ชม
อ่า เป็นสีเหลืองครับ ซึ่งซึ่งสีนี้เราเรียกว่า Energetic Yellow
อืม
ซึ่งรถที่เป็นน้ำมันจะไม่มีสีนี้นะครับ
อ่าฮะอันนี้อันนี้เป็นรุ่นที่จะให้ลองวันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ วันนี้เราจะพาดาร่าไปลอง
ชอบไหมชอบไหมชอบไหม ชอบไหมชอบไหม
และที่สำคัญตัวเนี้ยจริงๆต้องบอกว่าดูจาก option ดูจากภายในเดี๋ยวเราจะพาไปดู
นี่ดูแค่ภายนอกนะ
ภายนอกก็เริ่มเริ่มบิวได้แล้วนะ
อืม เออแค่ภายนอกก็แบบหรูหราแล้วอะ
คือคือคันนี้ราคาเริ่มต้นแค่สองล้านสอง สองล้านสองแสนเก้าหมื่นแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณจะซื้อ
อืม ครับครับ อันนี้
Cooper S เนี่ยที่เป็น
คันนี้คันนี้จองยังพี่
คันนี้ยังครับยังว่างอยู่
อันนี้ยังยังยังว่างอยู่ยังว่างอยู่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังว่างนะคะ
ครับ
แต่ว่าคันที่จะทดลองขับนั่นอีกคันหนึ่งแต่ว่ารุ่นนี้เลย
ใช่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 ครับ
รุ่นนี้เลยรุ่นนี้เลย
เอาใช่อ่า
ธรรมดาเราจะมีรถทดลองขับแยกไว้เลย
อ่าถ้าชอบซื้อเลย MINI เนี่ยถ้าชอบก็ซื้อเลย
ซึ่งต้องบอกว่าธรรมดาเนี่ย ถ้าจะซื้อรถ Cooper S เนี่ย มันจะอยู่ราคาอยู่ที่ประมาณสองล้านแปดแสนเก้าหมื่น
อืมเกือบสามเลยนะ
สองล้านแปดแสนแปดหมื่นใช่เกือบสามล้าน แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นรถที่เป็นแบตเตอรี่
อืม
เป็น electric ร้อยเปอร์เซ็นต์เรื่องของภาษีนะครับ
อืม อืม
แล้วก็สิ่งที่คุณจะได้ก็คือตัวแพ็กเกจตัวเบาะตัวเครื่องเสียงเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะเป็นตัวพรีเมียมเลยใช่
อืม พรีเมียมเลยอืมข้างในหรูนะฮะมีจากุชี่ด้วย
จริงปะเนี่ย
ไม่ใช่
โอ้จะ
เนี่ยครับ ด้านในนะครับ
เท่ภายใน
ด้านในดูเบาะนะครับ เบาะเนี่ยก็เป็นเบาะทรงเลาส์นะครับ อ่าทรงเลาส์ด้วยนะครับ
เหมาะกับล่าไหม
ตัวนี้นะครับก็จะเป็น touch screen เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ
เป็น
mood light นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจอเป็น แอล ซี ดี เลยนะครับ จะบ่งบอกสถานะต่างๆในการขับขี่
อื ม
นะครับ ตัวนี้ก็เวลากลางคืนเนี่ยตรงนี้ก็จะมีแสงนะเป็น
อ้าวเหรออันนี้จะมีแสง
อ่า เป็น mood light นะฮะคล้ายๆกับเลาส์นะฮะ
ด้วยพี่อ๋อนี่ไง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  เออ
สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับตาม
รู้สึกอยากอยู่แต่ในรถเลยอะ
ใช่ใช่นะครับ
อืมบ้านหลังที่สอง
เป็นไงเบาะเบาะนั่งสบายไหมฮะ
ใช
เบาะมันจะนุ่มนะฮะนุ่มสบายนะครับ
่
เป็นไงเป็นไง
เหมาะจะตายเหมือนเกิดมาคู่กัน
ชอบไหม ชอบไหม โอ้ไงล่ะเดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปลองอันนี้แค่แบบตัวตัวโชว์นะอ๋อมันมีเบาะข้างหลังด้วยเว้ย
มีแค่ตัวโชว์ ใช่ใช่มีนั่ง
นั่งได้ประมาณแปดคนนะคันนี้บอกเลยเฮ้ยสีนี้สวยเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกสีอะไร
สีนี้ชื่อว่า White Silver ครับ
White Silver
นะครับ ก็จะบ่งบอกถึงความเป็น
White Silver
modern นะครับ เป็นความเป็น electric
มันเหมือนสีเทาแต่ว่ามันสว่างกว่า
นะครับ ใช่ครับเป็นขาวนะครับ แล้วก็ผสมกับสีเงิน
อ๋อ
นะครับ ถ้าโดนแสงเยอะๆ จะไปทางขาวแต่ถ้ามืดๆ
อ๋อ
ก็จะกลับมาเป็นสี silver
โอ
นะครับ เพราะฉะนั้นเราเรียกสีนี้ว่า
้
White Silver ครับ
อ๋อโอเคโอเค
ไปกันเลยครับผม อ่ะ
โอเค
เคดาร่าก็เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็เอานิ้วกดที่ตรงสีเขียว
ตรงนี้นะคะ
ใช่ฮะ เดี๋ยวเสียงมันก็จะบอกว่าเราสตาร์ท โอเค
ฟึบ
กดเลยครับ อ่า
โอเค
ว้าว
เสียงก็จะเหมือนแบบ
มันยานอวกาศ
เหมือนยานอวกาศนิดนึง
เปิดแอร์ก่อนกูร้อน
โอเค จะเป็นลมแล้วนะฮะ แอร์เย็น คันนี้นี่แอร์เย็นมาก ไม่ต้องห่วงว่ารถไฟฟ้าจะแอร์ไม่เย็น
อ๋อ
โอเค
นะครับ แล้วก็
อันนี้สตาร์ทแล้วเหรอ
สตาร์ทแล้ว
อันนี้สตาร์ทแล้วนะครับ
เฮ้ยมันเงียบ
เงียบมาก
เงียบมาก
ดูเข็มด้านหน้านะครับ
ดูดิ
ก็จะบอกว่า ready นะครับ
นี่นี่ขึ้นมานี่แล้ว
ตอนนี้เราบ่งบอก
lady ผู้หญิง
ready เออ ready พร้อมจะไป
อ๋อโอเค
โอเค
โอ้
ตอนนี้สถานะแบตนะครับ เราอยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อือหืออ๋อมีแบบโชว์
นะครับ
ไหน
ด้วย
วิ่งได้อีกหนึ่งร้อยสิบ
ไหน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 
นี่
สอง กิโล
นี่วิ่งได้อีกร้อยสิบสองโล
นะครับหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ตรงนี้สถานะแบตเตอรี่นะครับ
อ๋อ โอเคโอเค
รวมถึงรถสามารถวิ่งได้อีก หนึ่งร้อยสิบสอง กิโล
อืม
ครับครับ
นะครับ โอเคเหลือเฟือ
บางแสนปะล่ะได้นะ
บางแสนได้นะ
อืม
แต่ขากลับตัวใครตัวมันนะ
ดูเออดูสภาพอากาศด้วยฝนก็ตก
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราเอา MINI Electric ไปลุยฝนกันไม่เห็นเราเดี๋ยวเรารอให้มันเปิด
โอเค
อันนี้ข้างหลังนะครับคุณผู้ชม ก็ไม่ได้แคบเท่าไหร่
คือมินิเนี่ยต้องบอกว่า
แต่มันจะเหมือนเป็นหลุมหน่อยๆนะเออ
ไม่เออใช่ มันจะไม่ได้แคบมาก คือ
เออ
ถามว่านั่งก็ถ้าไม่ไกลมากก็โอเค
อืม
นะครับ แต่ถ้าไปเชียงใหม่นี่ก็อาจจะลงไปอาจจะต้องกายภาพนิดหน่อยอยากให้ดาร่าลองก็คือลองปล่อยคันเร่งดูนิดนึง
อ่า ครับ เหยียบให้มิด
ปล่อยคันเร่ง
นะครับรถคันนี้เวลาเราปล่อยคันเร่งมันจะเบรกให้
เลยฮะ
อ่ามันจะไม่ขยับเลยนะอันนี้คือล่า
อ่าอ่ามันจะ
อ๋อ
ปล่อย
เบรกให้นะครับ โอเค
ทั้งนั้นนี่มันอยู่ตัวดีแล้วนะ
ใช
ใช่ อัน
อ๋
่
นี้มีสามารถที่จะปรับได้นะครับ
อ
คือ
อืม
ระบบเบรกเนี่ยเขาเรียกว่า regen พอเวลาเรายกคันเร่งปุ๊บเนี่ยมอเตอร์มันจะกลับไปชาร์จ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้รถเนี่ยเบรก
อืม
นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมปรับไว้ที่เบรกน้อย
อ๋อ
นะครับ แต่ไม่ต้องกลัวรถข้างหลังจะเห็นไฟเบรก
อ๋
เวลาเรายกคันเร่งนะ
อืม
อ
ครับ โอเค นะครับ นี่ก็จะสังเกตว่าเสียงเงียบมากๆนะครับ
ใช่
นะครับตอนนี้
แต่เสียงฝนอะสนั่นเลยครับ
ตอนนี้ฝนสนั่นเลยนะฮะ รถคันนี้ ถ้าพูดถึงตัวเลขสมรรถนะในการออกตัวเนี่ย ก็คือซุปเปอร์คาร์ดีๆนั่นเอง
โอ
ศูนย์ถึงร้อ้ย ศูนย์ถึงร้อยนะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม วิ นั่นหมายความว่าคุณนับคุณนับหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยไปแล้ว
โอ้ไม่ธรรมดา ร้อยแล้วอ่า
ร้อยนะครับ นี่นั่งสบายเลยนะ
ปรับเบาะเดิม
เอานั่งสบายแล้วเหรอ สบายไหม
บอกแล้วว่าเขาเขาเกิดมาเพื่อล่าเห็นไหมเนี่ยขนาดเบาะยังทำมาพอดีกันเลย
ชอบไหมชอบไหม อ๋อ ชอบไหมชอบไหม
<laughs> ชอบค่ะ
อ๋อ รู้สึก รู้สึกจะเสียเงินเว้ย
เออใช่พี่เสียแน่นอน
อืม
ทีนี้เดี๋ยวจะลองใครบอกว่ารถไฟฟ้าไม่แรง ตอนนี้เดี๋ยวผมจะปรับ sport mode นะครับ
แค่มีโหมด
อ๋ออ่ะเมื่อ
นะครับ
สปอร์ตด้วยเหรอฮะ
กี้เมื่อกี้เราขับมาในโหมดธรรมดา
อ่าเมื่อกี้เราขับแบบโหมดธรรมดาครับธรรมดา
อืม
นะครับ เดี๋ยวอันนี้เราจะใช้ระบบ sport mode นะครับ ก็จะมีการปรับเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยนะครับอ่าคันเร่งนะครับ
อืมเบาครับเบาครับ
กดคันเร่งไปเลย กดไปเลย
สลิกปะคะเนี่ย
อ่า ไปเลย กดไปเลย
แค
ไม่ลื่นนะ ไปเลย ไปอีก ไปอีก
พุ่งมาก
นะครับ นะฮะ
อ๋อพุ่งมากจริง
พุ่งมาโอเค อายกนิดนึง โอเค ในโค้งนะครับ แป๊บเดียวร้อยเลย
เออ
เออ
เราปรับเป็น sport mode เนี่ยนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเอ่อตัวมอเตอร์เนี่ยไม่มีแล้วเครื่องยนต์ มอเตอร์ที่พวงมาลัยเนี่ยก็จะมีการปรับให้มันแม่นขึ้น
อ๋อ
นะครับแล้วก็
อืมดี
ทำให้เราเนี่ยขับไปไกลเนี่ยเราไม่ต้องไปแก้พวงมาลัยเยอะนะครับ
อ่า คือเขาไม่สวิงเลยนะไม่แกว่ง
ใช่ใช่ครับ นิ่ง ไปอีกได้ครับ ลงไปที่ max speed เลยว่ารถมันนิ่งขนาดไหน เนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่า แล้วก็จะถูกจำกัดความเร็วแล้ว
อ๋อ
อันนี้ดาร่าเหยียบสุดเลยใช่ไหมเมื่อกี้โอเค
สุดแล้วค่ะไปไม่ได้แล้ว
คือถามว่าตอนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ มันเร็วเกินกฎหมายแล้ว
อ่า
อ่า
นะครับซึ่งซึ่งถามว่ามันก็สามารถที่จะเดินทางได้ปกติ
อ่า อ่า
เร่งรีบได้นะครับ
อ่าอ่า หรูหรา
เวลามาเห่ามาก
สมสมชื่อแบรนด์ MINI แล้วฮะ
แล้วเวลาฉุกเฉินคับขันครับ สามารถกด เอส โอ เอส นะครับ รถคันนี้จะส่งสัญญาณช่วยเหลือไป
อืม
นะครับ
ไปที่นาซาเลยนะฮะ
มาส่งไปที่เมืองนอกนะ
โอ้โห
ส่งไปที่สิงคโปร์ นะครับ ศูนย์ของเอ่อทางทางศูนย์ Assistant ของสิงคโปร์ก็จะประสานกลับมาที่เมืองไทย
จริงๆมันแบบมันก็ไม่ได้ยากนะ
จริงๆแล้วมันคู่ควรกับเรามากเลยใช่ไหม
ถูกใช่
มินิเนี่ยโอ้
มันเกิดมาเพื่อเรา
อืม ไม่เป็นไรพี่มากับสุลต่าน ขอเพลงหนะครับ
ดีเจจัดให้ฮะนี่ฮะ ดูนะฮะ วูฟเฟอร์นี่เต็ม max เลย
เออเบสเบิร์ดนี่แบบ
เครื่องเสียงไม่ต้องเอาไปทำ
อ๋อโทแมนเขาดังเรื่องเบสอยู่แล้ว
อ๋อ โอเค test กันเสร็จแล้วเป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
ใช่ค่ะ ชอบนะ
ชอบ
เออเพราะว่าจริงๆแล้วว่าล่าไม่เคยขับรถที่เป็นแบบ full electric ก็คือเป็นแบบไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อ่าฮะ
เออแล้วก็ล่าก็รู้สึกว่ามันเสถียรมันนิ่มแล้วมันก็ไม่ได้ไม่ได้แบบคือถ้าพอมันเป็นรถไฟฟ้าตอนแรกเราเข้าใจว่ามันจะ อืดอะไรเงี้ยเอออืดแต่พอไปลองแล้วแบบเออสายซิ่งอย่างเรามันก็แบบเอาอยู่อะไรเงี้ยเออ
อืดอืดอ่าอ่า อ๋อ โอเคโอเค อ่ะ
ใช่
เราจะทำตาม <laughs> อ่ะบอกไปแล้วถ้าชอบเดี๋ยวจัดให้ไปงั้นเดี๋ยวไปนั่งรอสั่งอาหารกินกันก่อน เดี๋ยวซื้อให้มินิอ่ะ
นี
อ่า
่
ไปนั่งรอก่อน วันนี้ต้องขอบคุณพี่บุญด้วยนะฮะที่
ได้ครับ ได้ครับ
ขอบคุณด้วยนะค
แบบพาไป
ยินดีครับ
ะ
test พาไป test ไปอะไร
ขอบคุณดาร่าด้วยครับ ก็
ค่ะ
ที่นี่ก็อย่างอย่างที่บอกนะครับ ก็คือที่นี่ก็คือเป็นโลกของ
ฝั่งนี้ไหม
MINI นั่นเอง
อ่าอ่าอ่า
นะครับ ซึ่งถ้าคุณอยาก มาดูรถ MINI นะครับ ที่ครบโมเดล
ค่ะ
นะครับ แล้วก็บรรยากาศที่นี่ก็มีให้เลือกถึง สอง ชั้น ชั้นล่างไม่
อืม
อืม
ถูกใจกับรถใหม่นะครับ เรามี MINI used car ที่เป็นราคาเริ่มต้น ชื่อว่า MINI Next นะครับ
อืมอยู่ชั้นบนนู้นใช่ไหมฮะ
ราคาเริ่มต้นก็ ล้านต้นๆนะครับ คุณสามารถเป็นเจ้าของ MINI ได้แล้ว
อ๋ อ อืม
กับการรับประกันขั้นต่ำหนึ่งปี
อืม
อืม
นะครับ หรือว่าด้านล่างก็จะเป็นศูนย์บริการนะครับ ซึ่งเราอยากให้มั่นใจเกี่ยวกับการบริการของ Millennium Auto นะครับ ที่เรา
ค่ะ
ทำ MINI มากว่า สิบเก้า ปีนะครับ แล้วก็มีการดูแลลูกค้านะครับ รถทุกคันที่ออกจากเรานะครับ จะมีบริการที่เป็น เอ็ม เอส ไอ ที่บอกนะครับ ก็คือเรื่องของดูแลในเรื่องของ
ค่ะ
service ให้
อือหือ
แล้วก็ warranty ให้
อืม
อือหือ
นะครับช่วงนี้ก็มีตัวโปรโมชั่นที่เป็น
อืม
เอ็ม เอส ไอ สูงสุดถึง สิบ ปีเลย ซื้อไป
อืม
อืม
ขับเลย สิบ ปีไม่ต้องดูแลนะครับ ก็
ค่ะ
อืม
คือรุ่น John Cooper Works นั่นเอง
อืม
สำหรับแฟนๆที่แบบชอบรถซิ่งของมินิ
อืม ค่ะ
อืม
นะครับ ก็ต้องขอบคุณดาร่ามากนะครับ
ค่ะ
แล้วฝาก Millennium Auto ไว้ด้วยครับ
อืม ครับเบอร์โทรติดต่ออะไรยังไงฝากศูนย์แล้วครับ
เบอร์โทรสามารถโทรเข้ามาที่ Millennium Auto Connect ครับ หนึ่งสองแปดหก นะครับ
อ่าฮะ
เพื่อที่จะติดต่อขอ Test Drive นะครับ หรือสนใจเกี่ยวกับรถรุ่นไหนติดต่อเข้ามาเลยครับ ที่ หนึ่งสองแปดหก ครับ
อ่ะ
แต่ถ้าใคร budget ไม่ถึงหรืออยากซื้อ MINI เป็นรถคันแรกนะครับ ก็ เรามีด้านบนนะครับที่เป็น MINI Next นะครับเป็น
เป็น used car
used car
ซึ่งจริงๆ used car ก็คือผ่านการมาตรฐานของมินิ
อืม
ใช่ใช่ก็คือท่านจะได้รับรถที่เป็นมาซ่อมที่เดียวกับ
อืม
Millennium Auto เลยนะครับ
ค่ะ
อืม
ซ่อมเหมือนรถใหม่เลย
อืม
นะครับใช้อะไหล่แท้นะครับมีการรับประกัน
อื
นะครับจากศูนย์บริการอย่างน้อยหนึ่งปีนะครับหรือ
ม
สองหมื่นห้าพัน กิโล
อืม
ราคาเริ่มต้นประมาณล้านต้นๆก็ได้ละคุณก็ได้ขับมินิละ
ร้านต้นๆคือเป็นเจ้าของ
อืม
ประมาณล้านหนึ่งล้านสองก็มีนะครับ
มินิได้แล้วอ่ะ
อืมอ่ะโอเควันนี้ขอบคุณพี่บุญมากๆนะ
ได้ครับ ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณดาร่าครับ
ขอบคุณค่
ครับผม
ขอบคุณคุณครับ
ะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวเรานั่งพักก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่ทำตาม
เราต้องการรถเราต้องการรถ
โอเคโอเคโอเค สัญญาไว้แล้วว่าถ้าชอบเดี๋ยวซื้อ MINI ให้เดี๋ยวพี่ไปเตรียมเอกสารเตรียมอะไรก่อนเดี๋ยวเรานั่งรอก่อนแป๊บหนึ่ง
ใช่ ใช่ โอเคค่ะค่ะ
พี่บอกแล้วว่าพี่จะพามาเลี้ยงข้าว
นี่ไงสปาเกตตี้นะธรรมดาที่ไหน
เออบอกแล้ว
จะมากระหลกกะลากระหลงปองที่ไหน
ที่นี่เขามีเชฟนะที่ศูนย์เนี่ยอันนี้เอกสารมาแล้วแป๊บหนึ่ง
ใช่ โอเค
รู้สึกไงบ้างครับวันนี้เอาเอาจากใจจริงเลยไปลอง MINI มาแล้ววันนี้เป็นไง
คือเอาจริงๆตอนแรกแล้วก็แบบเฮ้ย ใช่เหรอวะพี่ขุนจะซื้อรถให้เลยเหรอวะก็แบบเอาจริงๆเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยตื่นเต้น
นี่เหรอบอกแล้วว่าถ้าชอบอ่ะเดี๋ยวจะซื้อให้จริงๆมินิเนี่ย
เป็นสายเปย์เหรอเราอะ
เออหลังๆพี่มีเพื่อนเป็นสุลต่านไม่ต้องห่วง
หลังๆเป็นสายเปย์เหรอ
เออหลังๆที่พี่หายไปนี่ไม่ใช่อะไรนะพี่ไปทำงานกับสุลต่าน
อ๋อ ไปขาอยู่ขาย
อ่าประมาณนั้น ปกติอยู่บ้านก็จกแจ่วบองนะฮะเนาะ
ใช้มือ
เออเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างรสชาติอาหารที่นี่
เขาไม่ใช้เขาไม่ถึงเชฟมาทำให้
เออก็ต้องอร่อยอยู่แล้ว
อืมมาธรรมดาที่ไหน
คือมาที่ศูนย์นะคุณผู้ชมก็คือเขาจะมีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารบริการให้ฟรีนะแล้วก็ได้ทดลองรถด้วยนะยังไงก็ลองมาติดต่อทดลองการขับขี่ดูได้นะฮะที่ศูนย์ Millennium Auto เอกมัย
ใช่ค่ะ
มินิ
MINI Cooper MINI Auto เอกมัย
เออ
ไหนมันจะกลับ
เออเออประมาณนั้นนะที่พี่บุญได้ฝากไว้นะโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะฮะที่
ประมาณนั้นอะ
สัญญากันไว้นะฮะเราจะทำตามสัญญา
ใช่
<laughs> อ่ะสรุปน้องดาร่าชอบนะครับสำหรับ Mini Cooper S S E
เอส อี Electric
อ่า โอเคเราทำตามสัญญาแล้วนะว่าจะซื้อ MINI ให้น้องดาร่านะฮะพร้อมยังครับ
นี่ผมเหล่ามือรอเลยครับ
อ่า มาพี่จัดการให้เรียบร้อยแล้วให้พนักงานเข้ามาเลยครับมา มามาเรียบร้
เอ้ย
อย นี่ไง ซื้อให้แล้ว
MINI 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 bike
ก็ถูกแล้วอ่ะพี่บอกแล้วว่าจะซื้อ MINI ให้ไง
พี่หุ่นนะ
คนเมื่อกี้เป็นสุลต่านเลยนะเออ
คุณตาซื้อ MINI bike ให้เหรอะคะ
ถูกต้องมันต้องอย่างนี้แหละพี่ผิดตรงไหนอะพี่บอกแล้วว่าพี่จะซื้อ MINI ให้เนี่ยเนี่ยมันเป็นไส้กรอกมินิ
นี่ล่าแบบเคลียร์ที่จอดรถที่บ้านรอแล้วนะ ล่าเอารถลากไปจอดที่อื่นแล้วนะตอนเนี้ย
เออเออพี่
นี่ตั้งใจจะขายแล้วนะคันนั้นน่ะ
เออ เอาหน้าเอาหน้า
เมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ขับไปพัทยาแล้วนะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอวะเออช่วยดูพี่ด้วยนะพี่ยังขับรถญี่ปุ่นอยู่เลยนะหนู
เนี่ย
เออ
ป้องสิบปีอะมาดีสิบหน
เอาหน่า เอาหน่าเอาหน่าเอาหน่าแต่พี่ก็ไม่ผิดสัญญานะถูกไหมพี่บอกว่าจะพาล่ามาเลี้ยงข้าวเออก็นี่ไงเลี้ยงข้าวก็ฟรี
<laughs> ใช่ ขับรถ
ฟรีก็คือแบบ ไม่ต้องจ่ายเงินด้วยกินฟรี
ก็คือพี่ศูนย์เลี้ยงอีกทีนึง
แล้วก็บอกว่าจะซื้อ MINI ให้นี่ไง mini bike โอเคเอากลับไปกินที่บ้านนะเผื่อหิววันนี้อุตส่าห์มาช่วยรีวิว
มินิไบค์ก็ยังดี
โอเคทุกคนก็เป็นคอนเทนต์สนุกๆนะฮะถ้าทุกคนชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณศูนย์ MINI Cooper
อ่ะเอาให้เอาให้จบเอาให้ลงให้ได้เอา
MilleniumAuto เอกมัยนะฮะที่ให้เรามาปั่นป่วนแล้วก็มาทดสอบการขับขี่รถยนต์ในวันนี้นะฮะก็เราก็ต้องขอบคุณนะฮะน้องดาร่านะครับแล้วก็ทีมงานของน้องนะฮะที่มาช่วยสนุกสนานเติมสีสันให้กับคลิปนี้นะฮะ
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะทุกคนฝากช่องของน้องดาร่าด้วยนะฮะ
ค่ะ
ชื่อชื่อช่องอะไรบ้างนะ
ร่าเริงบันเทิงใจนะคะ by Dara Story นะคะ
ละ อ๋อสองสองช่องเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวขึ้นเฟซกับอะไรนะ ไอ จี ไว้ให้
โอเค
นะฝากไปติดตามน้องดาร่ากันด้วยนะฮะครับแล้วก็
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ขุนด้วยนะคะ
ครับยินดีครับคลิปหน้าอาจจะได้
เจอกันใหม่โอเค
collab กัน อาจจะมีอะไรสนุกสนุกทำเล่นกันอีกนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องตาหนวดมีกล้องกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเอากินกันให้อิ่มเลยนะฮะ MINI นะ MINI โอเคบ๊ายบาย